สวัสดีครับ ผมชื่อเปาครับ
กินแล้วเติมอีก
สวัสดีครับ ผมชื่อมันเปา
กินแล้วเติมอีก
ชื่ออัง <coughs> มันโถครับ มันโถทำงานหน่อยแล้วเข้ากล้องเข้ากล้อง
เออแล้วเติมเอาเอง
อืดอย่าหมุนดิ
ทำอะไรไลฟ์สดเหรอ
พี่เพชรไลฟ์สด
ช่องใหญ่ไลฟ์สดอีกแล้ว
ต้องยายไลฟ์สด
เออช่องใหญ่ไลฟ์สด เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห พูดกับเขาด้วยสิ
มันโถเจ้าทำอะไรอยู่นะ มันโถกำลังสนุกอยู่นะตอนเนี้ย เห็นแมลงเพิ่งเคยเห็นแมลงเป็นครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่โตมา มันคือตัวอย่างหว่า แมงอะไรวะ
มีคนดูเยอะไหมนัด นัด
รีวิวแล้ว
พี่เพชรพาเพลินครับ ฝากช่องพี่เพชรพาเพลินด้วยนะครับ
คนดูเยอะไหม
สามหมื่นค่ะ
โอ้
สามหมื่นค่ะ
ชนะคลิปเราขายน้ำอีก
ปึ๊บ
นี่มันโถเรียกสิ
ขายน้ำเท่าไหร่
หมื่นเก้า
ก็มีมันโทด้วยไง
มันโถด้วยไง
ปึ๊บอืม
เจ้าต้องพูดด้วยไม่ให้เขาอยู่เงียบๆ
ไอ้ยำกับต้มยำขาหมูได้
อืม
มันโถทำอะไรคะ
มันโถกำลังสงสัยอยู่ตอนนี้
กินอะไรกับยายไหม
คืออะไรวะกำลังสงสัยปึ๊บ
มันสุกมากเลยอะ
ปึ๊บ มันคืออะไรวะ จบปึ๊บ
เออถ่ายรูปไว้นั่นแหละไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายเข้าไปรูปเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ สำหรับคลิปนี้
ให้ค่าตัวเขาด้วยนะ
เจอ พอแค่นี้นะ จบ บ๊ายบาย
ฮะ.